กับช่องมีเอ็นเฟนอยู่นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมบอลหญิงนะครับ
ชมเลย
ไปชมกันเลยนะครับ
ขอ เราจะแป๊บนึงนิด โอเคเริ่ม
เอารูปรังซอให้เขาดูอีก
อ่ะมีสอง player นะ
ก็กดอันดูวิก็กด one player ดิ
มันจะเล่นด้วยเหรอ
หาไม่กด one player ดิ
กดแล้วไงคะรดอช โอ้
อันน่ามีเมสซี่เทวดาครับ ขอเลื่อนหน่อย
โอ้ my god
คุณจะเอาทีมอะไร
บราซิล เลย แข่งกับอะไร ผมแห้งฟุตบอลโคตรหญิงเลยนิก แต่มันเป็นเกี่ยวกับโอ้
ฟุตบอลวาเลนไทน์นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยกดตัวไหนวะอ๋อตัว X ป่ะ
พี่กดตัว Z กับ X ไง
จำได้ละ เออ เนียนเนียนมา
Super Shot ไม่ได้เหรอ
เมียนมาจ๋า
พี่พี่ออกมาทำไมอ่ะ
ไม่รู้แหละ ไม่รู้เหมือนกันน่ะว่าจะชนะหรือเปล่านะ ไป แป๊บหนึ่งนะจ๊ะถ้าไม่ชนะก็ไม่รู้จะพูดยังไงละเพราะเราทำเก่งที่สุด
พี่เล่นแบบแชมป์ปะเนี่ย
ไม่ได้เล่นโอ้เล่นมาจ๋าให้ข้าเตะบังเถิด
กดเลย เอาไม่เตะ
ทัน เออให้มันได้อย่างนี้
ประมาณ
น่าเตะ
สองประตูต่อหนึ่งครับทีมเรา
เออเออเออ เฮ้ยต้องคันหนึ่งมาเนี่ยน่ะ เมียหมา โหทุกอย่างเป็นเรื่องสีชมพู เดี๋ยวมันมีด้วยเหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ เดี๋ยวไปเมียมา
สามประตูต่อหนึ่งครับ
ง่ายมาก เกมเอาจะเกมนี้เป็นเกมโอ้ยลื่น เกมนี้เป็นเกมที่ง่ายมากสำหรับคนอ่อน อย่างเช่นเราแหละ อ่า เกมนี้เล่นได้ฟรีนะจ๊ะไม่เสียตังค์ โอ้โหได้สี่แล้วโอ้โหคนเก่งอย่างเงี้ย เหรอ มา <sighs> อ้าว อุ๊ยมันจะหมดเวลาแล้วอุ้ยไอ้ ร้อยอ่ะ เย่ชนะ
จบแล้วครับ
อู้ ตบมือ
ครึ่งแรกครับ
มา
สต็อปก่อน โอเคครับ เมื่อกี้ผมก็ไปแก้ปัญหาเล็กน้อยนะครับ
โอเค
มัน
เราไปกันเลยกันเลย
เตะกันเลยครับ
go เราจะ
เราได้แข่งกับอะไรกันนี้ได้แข่งกับบาร์เซโลนา
โอ้โหถ้าจะเป็นสีชมพูขนาดนั้น
สีชมพูสีชมพูเลยครับ ขอโทษขออภัยครับเมื่อกี้นิ้วเปล่า
มาเพลย์ โห ไม่มาโอ้โหเมสซี่ เมสซี่ฉันเป็นตุ๊ดหรือจ๊ะ ต้อนรับวาเลนไทน์เลยนะไอ้หนู อันเตะไปสองคนไป
เจมส์ซูเปอร์ช็อตก่อน ไปครับลูกแรก
เป็นไงโคตรเก่งเลย อ่ะไม่มาโอ้โห ไอ้กาก ไอ้กาก กากมาก เราเป็นทีมเมสซี่เป็นไงโอ้โหเนนมาช่วยไว้เนี่ย
สองประตูต่อศูนย์ครับ
ไม่มีเนนมาตายเลย อุ้ยครึ่งแรกจะหมดเวลาแล้วจ้า หนูเย่
ครึ่งแรกหมดเวลาครับสองประตูต่อศูนย์ศูนย์ ไปครับเริ่มครึ่งหลัง
ศูนย์ เฮ้ยแป๊บนึง
มาถึงเดอะเมสซี่ก็
เตะโตไปดิหำ
โชว์
ปะค่านี้ ป้าป้าป้า เอ้ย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  อืมสุดยอดเลย เอ้ยให้กระเตะมั้งอะ เมสซี่ อะไรจะเก่งขนาดนู้ นิกเมสซี่เคยแพ้ป่ะ
เคย
จริงเหรอแพ้กับทีมอะไรอ่ะ
จริง ลิเวอร์พูล สี่ประตูต่อศูนย์
จริงเหรอ
แล้วก็แพ้ตอนนั้นอะเตะที่บ้านสองประตูต่อหนึ่ง
โอ้โห ให้มันได้อย่างนี้ดิ แต่พอเวลาแข่งกับไอเนี่ย
หมดเวลาการแข่งขันครับ
เราก็ชนะแล้ว
เมสซี่ สามประตูต่อศูนย์ครับ
ไป
มาดริดชนะปะ
มาดริดแพ้เอ้ยชนะชนะ
เอ้ยเดี๋ยวเราให้ดูสกอร์ก่อนนะครับ เชลซีกับนี่ครับสองหนึ่ง ห้าหนึ่งครับอีเวนตุส
สี่
สี่ประตูต่อศูนย์มาดริดสามสอง
อะไรกินกินวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันโทรศัพท์ไง สามสอง สองศูนย์ สามศูนย์หนึ่งประตูต่อสาม
อืม go ไม่หวานว่ะ One day one day
เข้าแล้วครับลูกที่หนึ่งครับ
โห ง่ายๆ ใครเตะวะ แม่งรู้สึกว่าภาคนี้มันอ่อนมากเลยนะ แต่ที่รู้อ่ะ ไอตัวที่ไม่ได้อ่อนก็คือเนย์มาร์เพราะมันแย่งลูกของเรา
ทุกลูก ไอ้นี่มันเข้ารอบได้ไงนะครับ มันแย่งลูกเลยยิงทุกลูกครับ
ไปเล่นคนเดียวไป ฮะ
ก็เตรียมเตะ super shot ไปก่อนไงเผื่อบอลมันใกล้ๆ
ทำไมไม่ได้อย่างนี้เธอ
ไปไหนอ่ะ
มากินหมูกระทะด้วยกันไหม
ครึ่งแรกครับจบไปที่สองประตู
สองศูนย์ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค
เล่นสองคนแน่นี่อ่ะ
Let's go
ขอไปครับนิ้วบัง
โหเราก็นี่เตะเตะอยู่ตรงประตูนี่น่ะ ซูมเข้าไปประตูหน่อยจ้ะ ไม่ได้
สามศูนย์นะ
เดี๋ยวไอ้ยะไอ้เอา อืม มันดีเดี๋ยวกลับไปเล่นที่บ้าน ตอนนั้นเว้ยไปเล่นที่บ้านแม่บอกว่าแม่ทำไมไม่ออกกำลังกายก็บอกว่าเนี่ยกำลังออกกำลังกายอยู่เนี่ยเห็นไหม
ออกกำลังกายที่ไหนอ่ะ
อ๋อในคอมไง เล่นเล่นเกมฟุตบอลไงฮะ อ้าวโคตรชั่วเลย
สี่ประตูต่อศูนย์ครับ
เขาจะหมดเวลาแล้วเดนมาร์กเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
จบไปที่
สี่ศูนย์
โอ้
โอ้โห
หน้าแดงเลยเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวดูสาวดิ
ออกสิครับรออะไร
รอคน
ครับชนะสี่ประตูต่อศูนย์ครับ ไปครับมาดริดก็ชนะครับ
โอ้โหเชลซ
เริ่มครับเริ่มครับ
ี คอยแพ้
ชนะเชลซีได้ครับเชลซี อันดับหนึ่งของโลก
สเปน
ที่ปารีสครับ
สเปนหรือสเปอร์ มันอ่าน
ปารีส
ก็เขียนข้างบนมันเขียนว่าสเปอร์
มันเขียนก็มันก็เขียนแบบนั้นอยู่แล้ว
ก็รู้แล้วไงก็มันก็มันเป็นประเทศสเปอร์ไง
ก็มันมาแข่งที่สเปนอะ
ก็เออแล้วแล้วมันเข้าใจผิดตรงไหนเนี่ยก็บอกว่าหมายถึงประเทศ
ประเทศประเทศฝรั่ง
เออฝรั่งเศสอะรู้จักเปล่า เศสเศสอะ ให้แม่งเล่นกันอยู่สองคนสามคนเนี่ย
ให้แม่งเล่นกันสามคน
ส่วนตัวก็ไม่ได้เล่นเลย
ร้องไห้ด้วย
ส่วนตัวก็ไม่ได้เล่นเลย เออมึงเล่นกันเข้าไป
เมสซี่ได้ยิงทำประตูตั้งเยอะครับ
ไอ้ค่ะมึงให้กูทำไหมเนี่ยฮะ
นี่มันรอบอะไรครับเนี่ยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ให้มันว่าอย่างนี้ใช่ไหม
บราซ่า
อือ
อุ้ยหนึ่งศูนย์อัดหน้ากระเด็นเข้ากระดอน
กระโดนกระโดน จะเลือกช็อตกับเขาไหมเนี่ยเฮ้ยเรา มา เออได้ทุกช็อตเลย อืมพาบินไปด้วย โอ้ย ให้มันเล่นไปกันสามคน
<laughs>
super shot กูมาแล้วมันก็ไม่ให้กูเตะ เป็นไรปะเนี่ย
คาบขาดด้วย
เย้เวลาจะหมด
หมดเวลาการแข่งขันนะครับ
ไปแล้วเย้
จบไปที่สองประตูต่อศูนย์
ยังไงก็ชนะ
รอบชิงแล้วครับ รอบชิง
มาลิดมาลิดนออ้าวเชลซี <laughs> มาลิดมาลิดมันแพ้
แต่บาร์ซ่าต้องครองแชมป์นะครับ อย่าไปสนใจเอออนมาริ ตุ๊ตู่
อุ้ยตายหก อุ้ยหกสกปี
โอ้อันนี้ก็สู้ได้ง่ายมาก ไม่ต้องเสียสกอร์เยอะเลย ถนนตกโคคาเมน
ฮะ หมายถึงวะ
ไม่รู้
อุ้ย อาจจะ
คุณนุ่นก็ยิงไม่เข้านะครับ
เพราะเนย์มาร์มันบังทุกช็อตเลย
เนย์มาร์ก็ยิงไม่เข้า
ไอ้ โอ้ ฮะ
ยิงดีครับ อืม super shot เต็มยัง
หย่อหย่อหย่อเต็มแล้วเต็มแล้ว เนย์มาร์เออฮะ เนย์มาร์ กระจก
<laughs> จูบ เขาก็ต่อย
เย้ ใครเตะข้าววะ
ว่าไปด่าเนมาเนมาทำตัวดีเลย
เย้เวลาจะหมดแล้วไม่ใช่ละ อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้ยได้
หมดเวลาการแข่งขันขึ้นแรกครับ จบไปที่สามสองประตูต่อสอง ครึ่งหลองครับ
จะขึ้นใครมาไหนวะ ฮะฮะ
เออเดอะดีเนียลครับ ดีเนียลจะได้เตะ ท่าไม้ตายของเขาหรือไม่ ถ้าเนมาไม่สกัดนะครับ
บักหานี่มา